เมาแซบสามีดารายุค 90 ตกยุคไปนานแล้วตามตื๊อยืมเงินเจ้าของร้านเพชร วงการบันเทิงมีเรื่องราวให้ติดตามกันอยู่ตลอด ล่าสุดเพจทนายกุ้งและนักสืบคลายทุกข์ เปิดประเด็นสามีดาราสาวยุค 90 ตามตื๊อยืมเงินเจ้าของธุรกิจร้านเพชร ชาวเน็ตอ่านแล้วก็คอมเมนต์กันสนั่น บางคนอยากรู้และคาดเดากันว่าเป็นใคร โดยทางด้านเพจทนายกุ้งและสายสืบคลายทุกข์ระบุว่า เมื่อวานไปงานเลี้ยงปีใหม่กับเพื่อนนักธุรกิจ เพื่อนเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเพชรเมาให้ฟัง สามีดาราสาวยุค 90 ตกยุคไปนานแล้ว มาตามตื๊อยืมเงิน เฮ้ย วงการบันเทิง ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กัน บางคนก็อยากรู้ว่าเป็นใคร แต่บางคนก็มีการคาดเดาไปต่างๆ นานาอาทิ ถ้าให้ยืมก็บรรลัย ใครอัดทนายใบได้ไหม เมื่อวานเมียวันนี้ผัวฮ่าฮ่าฮ่ารวยแต่เปลือกของจริง งือ ถึงว่าขยันบอกรักขยันแต่งตัวถ่ายภาพหวานออกสื่อกัน และอื่นๆอีกมากมาย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ